ธุรกิจส่วนตัวซื้อรถง่ายๆที่ตี๋รถสวยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมะนาวด้วยนะคะวันนี้นะคะทรายมีโอกาสมาส่งมอบรถเจ้าตัว
สวัสดีค่ะค่ะ
Isuzu D-Max คันนี้นั่นเองนะคะ คุณมะนาวเดินทางมาจากไหนคะ
มาจากชลบุรีค่ะ
ว้าว มาจากชลบุรีเลยทำไมถึงตัดสินใจว่าต้องมาที่ตี๋รถสวยเอ่ย
ค่ะ ก็พอดีว่าวันนั้นเปิด TikTok ดูเนาะว่ากำลังคิดอยู่ว่าอยากได้รถมือสองสักคันนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ TikTok ดูเฮ้ยรถคันนี้เต็นท์นี้รถเยอะแล้วก็น่าสนใจค่ะก็เลยแบบว่าลองมาดูอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็เลยรถเลือกเยอะดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะมาถึงที่โชว์รูมเป็นไงรถตรงปกไหมเอ่ย
ตรงปกค่ะตรงปกมากเลยค่ะ
ตรงปกแต่รู้สึกวันนั้นเนี่ยคุณมะนาวไม่ได้มาที่บ้านมา
ใช่ใช่ค่ะเป็นน้องสาวมาค่ะ
ใช่น้องสาวมากับคุณพ่อ เสร็จปุ๊บเราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารที่ชลบุรีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณมะนาวติดภารกิจมาขึ้นมาไม่ได้แต่บอกไม่เป็นไรทรายมีบริการวิ่งเซ็นถึงชลบุรี
ใช่ค่ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
แล้ววันนี้ได้ส่งมอบรถกันแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะวันนี้
โอ้โหรับรถ0 บาทนะคะ
<chuckles>
วันนี้โอ้โหดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ออกรถง่ายขนาดนี้ต้องถามเลยคุณมะนาวทำอาชีพอะไรคะ
ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับขนส่งค่ะ ใช
ก็
่
เอกสารวุ่นวายไหมตอนยื่น
ไม่วุ่นวายเลยค่ะง่ายมาก
วิ่งเข้าไปรับเอกสารกี่วันอนุมัติ
ประมาณสักวันใช่ค่ะไม่เกิน 3วันนะคะอนุมัติเลยใช่ค่ะ
3 วันประมาณ 3วันทำการ อนุมัติเลย แล้วก็วันนี้ก็มารับรถเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ออกง่ายขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตนึงค่ะ ฝากเบอร์โทรให้นิดนึงเผื่อทางบ้านนะคะธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันเนาะเขาอยากรู้ว่าเอ้ยเตรียมตัวยังไงวุ่นวายหรือเปล่าฝากรบกวนนิดนึงค่ะเดี๋ยวขอเบอร์คุณมะนาวไว้หน่อย
อาค่ะ อื มค่ะ ได้ค่ะเบอร์โทรก็จะเป็น0816367102นะคะค่ะเป็นทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวค่ะสอบถามได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ถามเรื่องเอกสารนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกได้จริงไหมออกรถ0 บาทจริงหรือเปล่า ตามโฆษณาก็ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเครดิตตรงกับคุณมะนาวแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็โทรหาคุณมะนาวก็ได้ หรือว่าคอมเมนต์เบอร์โทรให้ทรายที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวไงวันนี้ทรายขอตัวส่งมอบรถเพิ่มเติมก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ